ชื่อร้านอากิปุ Coffee อากิปุใครผ่านไปผ่านมาจะไปเวียงแหงแวะนะครับ
นี่ชาร้อนนะคะ
ก็มีชาให้ชิมด้วย อันนี้เป็นผลิตผลทาง กลุ่มแม่บ้าน ของ ชาวบ้านเอามาขาย มีแบรนด์เป็นของตัวเองแล้วครับอากิปุ เป็นร้านคนรุ่นใหม่ ครับคนรุ่นใหม่ไฟแรง วิสาหกิจชุมชนเอาไปเยี่ยมชมสักหน่อยวิสาหกิจชุมชน อันนี้กำลังทำอะไรครับอ๋อสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
ครับ
<laughs> อ๋อกำลังถ่ายวิดีโอ
อ๋อ
<laughs> ไปโพสใน YouTube
กำลังแพ็คกาแฟอยู่ครับ
อ๋อนี่ผลิตผล ทางชุมชนเตรียมส่งให้ลูกค้านะครับ นี่ตัวเจ้าของร้านนะครับเนี่ยตัวเจ้าของร้านเท่าแก่ คนรุ่นใหม่ไฟแรง อนาคตเสีย จะเป็นเสียในหมู่บ้านนี้นะครับ ที่ดินบริเวณนี้ก็เป็นของเขาทั้งหมดนะครับ ทำไมปลามันโดดขึ้นมาบนนู้นน่ะพี่
ไหนพี่
นู่นน่ะ
ตายแล้วหรือเปล่าเนี่ย
ตายไปแล้วทำไมกระโดดขึ้นไปบนบันไดได้ไงไม่รู้นะ
อ๋อเพิ่งเห็นกัน
นู่นน่ะนู่นน่ะตรงนู้นน่ะ
ครับ
แปลกเหมือนกันมันกระโดดขึ้นบันไดได้ไงนะ เนี่ยกระโดดขึ้นมาบนบันไดตั้งสามขั้นน่ะนะ <laughs> หรือเขาอยากเขาจับออกมาไว้
น่าจะตายแล้วก็เอาออกมาหรือเปล่า
เนี่ยอยู่เนี่ย ตายมันตายไปละ นี่ฟักหม่น อ่าเรามาชิมน้ำชากัน ชิมน้ำชากับแม่ค้าสวยๆเนี่ย